วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ในพรรษา วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาเจริญพุทธมนต์ตามสมควร เนื่องจากว่าเดินป่า ออกจากเหนื่อยนิดหน่อย ขอเชิญทุกท่านเชิญพุทธมนต์ยอด อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอานุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติทิโกกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตภูมิโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยนุตตรังวุญญเกตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังโอมังคลัญจโยจามนาโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินังกตังพุทธานุภาเวนะวินัสสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินังกตังธัมมานุภาเวนะวินัสสเมตุ ยันตุนิมิตังโอมังคลัญจ โยจามนาโพสกุณสัสโต ปะปะกะโหตุสุปินังอาคารตังสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต มหากรุณิโกนาโถหิตายสะปะปานินังปุเรตวะปารามิ สัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจวัชเจนะโหตุเมจยมังคลังชยันโตโพธิยังมุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุชยมังคะเลอปราชิตพลังเกสิเสปตวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทัง พัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามะมังสุริโยจันติมาลาจากุณวันตานาลาปิจารัมมมาลาจะอินทจตุโลกปะลาจะเทวตายโมมิตามนุสสาจามัจจกาวิกาปิจาสพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเป็นตุ มิปังปะเปตโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปะหังสุรเพเจวะตัณหุปทานาเจตนังวิสันตานีหินาธัมมายาวานิพานโตมะมังสสันตุสัพพทาเยวะยถาจโตภเวภเว พุทุจิตังสติปัญญาสเลโกยัมมินาวลาลาพันตุโนกสังกตุญจวิยสเม พุทธาธิปาวโลนโตธโมนโตวรุตโมนาโตปเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตมะมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกสังลาปันตุมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ